ดูครูแพทจะมีว่าเราจะ cover กี่ชั่วโมงนะคะ ใครอาจจะเอา สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ได้ ด้านหลังเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นหมายเหตุเล็กๆนะคะ เอาไว้เพื่อป้องกันไว้ ถ้าสมมติว่าลูกค้าทรายอีก เจ็ด วันมา ก็ต้องถามเขาว่า you sign the consent form already I degree already seventy-two hour we cover เนาะบอกเขาไปเลยค่ะ แล้วลูกค้าพอไปอ่านปุ๊บ หรือว่าถ้าคุณทำในโปรแกรมเนี้ย ก็ส่งอันนั้นในอีเมลให้เขาเลย เขาก็จะได้รู้ว่าเออจริงเนาะเขาจะไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะเดี๋ยวนี้ระบุไว้เรียบร้อย วันหนึ่งที่ใครเป็นเจ้าของร้าน เอกสารพวกนี้จะมีค่าตอนที่ลูกค้า sue เรานะคะ วันนี้พี่อาจจะไม่คิดหรอกว่ามันมีค่า แต่วันที่เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะคะ คุณต้องแนบใบนี้นะคะ พร้อมกับใบ certificate พร้อมกับ accident book ที่เห็น accident book กันยัง อ่า นะคะ accident book ต้องใช้นะคะ แล้วก็ใบ certificate passport ของเรา แล้วก็ตัวนี้สำคัญที่สุด ถ้าลูกค้าไม่ได้ติ๊ก contraindication เกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวใด ๆ เราไม่มีความผิด แต่ถ้าลูกค้าติ๊กแล้วเรายังนวด เช่นเขาบอกเขาเป็นมะเร็ง ถามว่ามะเร็งนวดได้ไหม เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ๆเขาให้นวด แต่ you จะต้องรู้เทคนิคในการนวดคนที่เป็นมะเร็งนะคะ ถ้าสมัยก่อนเขาจะบอกว่า มะเร็งไม่สามารถนวดได้ นะคะ ต้องมีใบรับรองจากแพทย์ แต่ตอนนี้therapist ส่วนใหญ่เริ่มไปเรียนในการนวด massage นวดมะเร็งแล้วนะคะ มันเพิ่งออกมาเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วที่แพทย์อ่านในสาระนะคะ เขาก็จะบอกว่ามะเร็งนวดได้แต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ถ้าเราไม่ได้รับความรู้อย่าอย่าอย่านวด เพราะโอกาสเสี่ยงสูง คนที่เป็นมะเร็งทำไมถึงนวดแล้วตาย เพราะระบบน้ำเหลือง เราไม่รู้เราไปนวดเขาบางทีเขาเป็นนิดเดียวเรานวดบ่อยๆเขากระจายเป็นไงเร่งให้เขาเป็นไงคะตายเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าหมอเขียนใบมาว่ามะเร็งอันเนี้ยสามารถที่จะนวดได้ เราก็ต้องเป็นคนที่มีผู้เชี่ยวชาญ แค่รู้สึกว่าแพทจะมี train เรื่องพวกนี้อยู่เดี๋ยวแพทจะ แพทลงเรียนไว้เหมือนกันการนวดมะเร็งนะคะ อ่าเดี๋ยวแพทจะมาแนะนำให้ฟังว่าวิธีการนวดยังไงสำหรับข่าวสารต่างๆนะคะ แล้วทีนี้สำหรับคนที่จะทำที่บ้านนะคะ อย่ากลัวถ้าลูกค้าไม่ทรายเราต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย อันนี้ก็คือเป็น law ของที่นี่เลยในการนวด ถ้าลูกค้าไม่เซ็นปุ๊บนะคะ เราก็ไม่นวด อย่าเสียดายเงินตรงนั้น เพราะเกิดอะไรขึ้นมาหรือ sue ใครต้องรับผิดชอบคะตัวเรานะคะ เพราะลูกค้าเวลาเขา sue เขาไม่เสียเงิน แต่เราอะค่ะ เวลาจ้างทนาย เวลาที่เราส่งพวกนี้เราสามารถส่งให้บริษัทประกันเคลมได้เลย บริษัทประกันจะเป็นคนจัดการทั้งหมดกับลูกค้า เขาจะดีลกันเองไม่เกี่ยวกับเรา แต่เราต้องมีเอกสารให้ครบนะคะ ก็คือ หนึ่ง เรื่องของ consent form certificate นะคะ insurance ที่เราซื้อกับ บริษัทนั้นถ่ายไปให้เขานะคะ มีทั้งหมด สี่ อย่าง เพราะแคทเคยโดน sue แล้วแคทรู้สึกว่าประกันจะรับผิดชอบไป
Insurance
หนึ่งหมื่น ปอนด์
โอ้
แล้วในการ sue จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สองหมื่นห้าพัน ปอนด์
โห
ลูกค้าจะเขียนเลยสูงสุด สองหมื่นห้าพัน ปอนด์
ว้าว
อันนั้นขึ้นอยู่ประกันว่าประกันเขาจะดีลกันยังไง
ล้านเกือบล้าน
อันนั้นไม่เกี่ยวกับเรา
ล้าน สองหมื่นห้าพัน
แต่จำไว้เลย ถ้าอะไรที่เราตกลงกันได้
ล้าน
เรื่องเล็กๆน้อยๆคุยกับลูกค้าหรืออะไร refund เงินไปเลยค่ะ
เอาตรงนี้ insurance เรา
เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าประกันที่สูง โอเคไหม